เรียนคณะกรรมการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง ดิฉันนางเต็มสิริบุญชูช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางศาลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สอง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ด้วยนวัตกรรม รูปแบบการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับมาตรฐานสากล Global Standard for Health Promoting School ด้วย Healthy Model สู่โรงเรียนสุขภาวะ ของโรงเรียนวัดบางศาลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
โรงเรียนวัดบางศาลา เข้าร่วมโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะดูแลตนเอง และมีความรอบรู้ด้านการสร้างเสริมสุขภาพ โดยดำเนินงานตามองค์ประกอบของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล สิบ องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง ด้านนโยบายและทรัพยากร สอง ด้านการขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ด้านการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนชุมชนและภาคประชาสังคม สี่ ด้านโรงเรียนคือองค์กรแห่งความสุข ห้า ด้านสิ่งแวดล้อมปลอดภัยโรงเรียนปลอดโรค หก ด้านอนามัยโรงเรียนสู่นักเรียนสุขภาพดี เจ็ด ด้านกระบวนการเรียนรู้สู่เด็กไทยรอบรู้ด้านสุขภาพ แปด ด้านโภชนาการดี อาหารปลอดภัย เด็กไทยสุขภาพดี เก้า ด้านกิจกรรมทางกายเพียงพอและนอนหลับดี และ สิบ ด้านบุคคลต้นแบบด้านสุขภาพในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนวัดบางศาลามีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับ Millennium Award จากการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล พบว่ามีแนวทางการดำเนินงานและวัตถุประสงค์ด้านการสร้างเสริมสุขภาพ เช่นเดียวกับการดำเนินการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนวัดบางศาลาจึงได้ประยุกต์เทียบเคียง ต่อยอด แนวทางการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล เชื่อมโยงสู่การดำเนินงานโรงเรียนสุขภาวะ ประกอบด้วยตัวชี้วัด ห้า ด้าน ด้านที่หนึ่ง ผู้เรียนเป็นสุข ด้านที่สอง โรงเรียนเป็นสุข ด้านที่สาม สิ่งแวดล้อมเป็นสุข ด้านที่สี่ ครอบครัวเป็นสุข และด้านที่ห้า ชุมชนเป็นสุข โรงเรียนวัดบางศาลาได้นำแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับมาตรฐานสากล มาปรับประยุกต์ต่อยอดการดำเนินงานการจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ ขับเคลื่อนด้วย Healthy Model สู่ตัวชี้วัดความสำเร็จทั้ง ห้า ด้าน ผลการดำเนินงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านผู้เรียนเป็นสุข มีการจัดกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ของสถานศึกษา จากผลการดำเนินงานด้านผู้เรียนเป็นสุข มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สอง ด้านโรงเรียนเป็นสุข ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีคุณภาพทั้งด้านการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน การพัฒนาตนเองด้านต่างๆ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน จากผลการดำเนินงานด้านโรงเรียนเป็นสุข มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สาม ด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสุข มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมอย่างเป็นระบบ ตามเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล สิ่งแวดล้อมปลอดภัย โรงเรียนปลอดโรค มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบหก อยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านที่สี่ ด้านครอบครัวเป็นสุข มีการสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้ปกครอง และครอบครัวของผู้เรียน เพื่อร่วมกันสร้างเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีหลากหลายช่องทาง จากผลการดำเนินงาน มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับดีเยี่ยม และด้านที่ห้า ด้านชุมชนเป็นสุข มีการประสานความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการดำเนินงานโรงเรียนสุขภาวะ เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทั้งด้านการสนับสนุนด้านนโยบาย ทรัพยากร และทุนมนุษย์ ผลจากการดำเนินงานด้านชุมชนเป็นสุข มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับดีเยี่ยม จากผลการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล Global Standard for Health Promoting School ด้วย Healthy Model สู่โรงเรียนสุขภาวะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้โรงเรียนวัดบางศาลา เกิดคุณภาพตามตัวชี้วัดการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ทั้ง ห้า ด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ คือ ผู้เรียนมีความสุข ผู้บริหารครูและบุคลากรมีความสุข สิ่งแวดล้อมมีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ครอบครัวและชุมชนมีความสุข และเกิดความพึงพอใจในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดบางศาลา